ท่านบอกให้ขับออกเข้าตัวเข้าไปให้หมดเลยเขาจะได้สำนึกถึงบาปบุญคุณโทษบ้าง เอาตามนั้นนะหลวงพ่อนะผมจะทำพิธีแล้วนะ นี่ผมจะใช้ขวาน หลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามรุ่นแรก นะฮะ ขออนุญาตวางตามจุดต่างๆได้ไหมฮะหลวงพ่อขออนุญาตนะฮะแล้วก็
ได้
ท่านบอกเอาแบบแรงไปเลย ทั้งขวานทั้ง มีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยมีดชาตรีเลย ท่านบอกเอาเข้าไปเลย จะได้เลิกทำ กับพระใช่ไหมหลวงพ่อ ดีไหมนะเอ้าหลวงพ่อดูนะถ้ามันหายมันโล่งหลวงพ่อสบายใจได้เลย เข้าไปอยู่ตัวคนทำแล้ว นะฮะ แล้วถ้าวันใหญ่วันดีคืนดีเข้ามาหาหลวงพ่อ
ดูแล้ว
ไม่มีที่ไปก็พามาหาผมได้ จะให้อาจารย์สมุดป๋าหมุดช่วยทำช่วยแก้ของให้อีกทีหนึ่งเอาผมขออนุญาตทำนะฮะ
ครับ
อนุญาตนะหลวงพ่อนะ เป็นมากี่ปีแล้วฮะหลวงพ่อ
สิบไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี
ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีป๋าหมุดจดด้วย หลวงพ่อลุกเลย หันห้ามหันหลังนะ ลองเช็คร่างกายดูว่ามันโล่งหรือยัง
บนหัวนี่โล่งขึ้น
มันหัวโล่งแล้วจุดไหนคะหลวงพ่อ ลองเดินเดินก็ได้ฮะลองเดินข้างๆก็ได้ไม่ต้องหันไปนะหลวงพ่อ ได้เลยครับ
ตรงบ่าตรงไหล่แล้วก็ตรงเอว
โล่งไหมหลวงพ่อ
ที่ยังเป็น
ยังเป็นอยู่อ่ามาผมยืนยืนเลยนะหลวงพ่อ หลวงพ่อ ถ้าลองดูยืนดูก็ได้หลวงพ่อเช็คดูโล่งไหมฮะ
โล่งขึ้น
จุดไหนอีกฮะหลวงพ่อ
หัวใจ
หัวใจ ตัวนี้ แตะนะครับหลวงพ่อ หัวใจรั่วนะฮะหลวงพ่อเนี่ย หัวใจโตด้วยรั่วด้วย นี่ผมอัดพลังให้หลวงพ่อดูแค่โล่งไหม
โล่งขึ้น
ผมอัดพลังจิตจบไปแล้วหลวงพ่อ มีท้องจุดเดียวนะหลวงพ่อ
ใช่ครับอาหารไม่ย่อยเลย
ครับ
เจ็บมากเลย
เขาเรียกเป็นแผลหลวงพ่อเป็นแผลในกระเพาะ อ่ะหลวงพ่อดูสิโล่งไหม
โล่งขึ้น
ไม่มีแล้วหมดแล้วหลวงพ่อเคลียร์หมดแล้วของเข้าตัวไปเรียบร้อยพัดนั่งก่อนฮะ